ค้าขายเดี๋ยวนี้ต้องอดทนนะคะ กว่าจะผ่านแต่ละมื้อแต่ละเดย์
ไส้กรอกวุ้นเส้นถ้วยหนึ่งจ้า
จ้าย่างใหม่ร้อนๆเลยจ้า
เพิ่มไส้กรอกอีสานถ้วยหนึ่งนะ
เพิ่มไส้กรอกอีสานซะด้วย
มีลูกค้าเข้ามาแล้วก็ต้องดูแลให้ดีนะคะ ดูแลลูกค้าให้สมกับที่เขาไว้ใจ แสดงให้เห็นว่าเรามุ่งมั่น ดูแลลูกค้าอย่างเป็นมิตร นั่นแหละ ขอบคุณเขา ดีมาก ใจดีสู้เสือนะคะ
กลับบ้านด้วยคนนะ